ครับตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปดู ที่บดพลาสติกนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือที่บดพลาสติกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้มีแต่ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับฟิวเจอร์บอร์ดสีน้ำเงินนี่สีน้ำตาลครับ มาดูครับก่อนที่จะบดเราต้องตัดเป็นชิ้นครับ นี่ครับชิ้นพอประมาณนะครับเมื่อเข้าเครื่องบดแล้ว นี่ครับฟิวเจอร์บอร์ดสีน้ำเงิน ฮะ ไปดูกันนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดสีน้ำตาลเรายังไม่ตัดนะครับ มันเป็นอย่างนี้อยู่ครับตอนเรารับมาเป็นแผ่น คือมันเอาไว้ใส่พวกขวดเบียร์ครับขวดเบียร์ ไปต่อเลยครับ ในการบดฟิวเจอร์บอร์ดนี้ผมขอแนะนำนะครับอย่าบดเพราะว่า มันใช้ แรงเยอะแล้วก็บดช้านะครับ เสียน้ำมันมากครับสำหรับใครใช้น้ำมันนะครับ นี่คือพวกที่เราบดนะครับ นี่คือพวกที่เราบด อันนี้คือพวกที่บดแล้วนะครับแต่คนละพลาสติกนะครับนี่ครับเศษที่บดแล้วจะเป็นนี้ครับ นี่คือเศษเหลือครับเศษเหลือนี่ครับ บดนานมากครับ2 ชั่วโมงนี้เราบดได้แค่3กระสอบประมาณ 40-50 กิโลนะครับต่อชั่วโมง ถือว่าบดช้ามากครับ นี่ครับนี่คือตัวเราบดนะครับ นี่คือเครื่องบดนะครับ เครื่องบด นี่ครับ เครื่องบด นี่ช่างเรากำลังซ่อมนะครับ อันนี้คือตัวกำเนิดพลังงานเราครับเครื่องจักรหัวรถไถครับ คูโบต้าครับ140แรงม้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สตาร์ทด้วยแบตเตอรี่นะครับ นี่คือตัวที่แกะแล้วรอปั่นนะครับ นี่ครับเป็นไงนี่ครับนี่ครับ ดูกันต่อนะครับ นี่ครับนี่ช่างเรานะครับ นี่คือตัวที่เราบดนะครับ การตัดพลาสติกมี2แบบก็คือการตัดด้วยคนใช้มือกับการตัดด้วยเครื่องนะครับแต่เป็นเครื่องเราจะใช้ปั่นเข้าไปอย่างนี้ครับมันก็จะตัดออกมาตัดเสร็จแล้วจะเป็นชิ้นๆนี้ครับเป็นระเบียบมากครับ
Silakan boy.
พลาสติกนี้เราซื้อมาก็ ราคา9 บาทนะครับ9 บาท8 บาท9 บาทตามราคาขึ้นลงครับ แต่การซื้อพลาสติกนี้เราต้องเสีย ตังค์มากครับ ก็คือ มันจะมีตัวไม่ได้ใช้งาน ก็คือ ตีนตุ๊กแกครับรู้จักอยู่ใช่ไหมครับตีนตุ๊กแก มันจะคือตัวที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ งั้นเราต้องตัดทิ้งทำให้เราแบบเสียเงินเนี่ยครับ ทำให้ขาดทุนนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการซื้อนะครับ คลิปนี้ก็ทำขึ้นเพื่อแนะนำครับ เพื่อ ถ้าใครอยากจะซื้อฟิวเจอร์บอร์ดลองดูเนี่ย คุณควรจะใช้เครื่องตัดนะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดนี้ปั่นยากมากเลยครับ กว่าจะปั่นได้นี่ เครื่องพังหมดหลายหมื่นนะครับในการซ่อม นะครับ ผมรับซื้อพลาสติกนะครับ ร้านชื่อร้านเรายังไม่ตั้งนะครับ แต่อยู่แถบ กองขยะขอนแก่นนะครับ กองขยะใหญ่ของขอนแก่น ครับ แล้วแถวๆนี้ก็จะมีโรง แบบร้านรับซื้อถุงพลาสติกนะครับ นี่คืออาชีพเสริมก็ได้นะครับ เครื่องนี้ซื้อมาประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ราคานะครับ แต่ลักษณะร้านเรานี่ก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ เพิ่งจะเริ่ม นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาครับ ปั่นมา 2-3 อาทิตย์แล้วยังไม่หมดเลยครับ สั่งมา 3 ตันนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ นี่ครับ ขอแนะนำนะครับฟิวเจอร์บอร์ดอย่าซื้อเลย เพราะว่า ถ้าจะใช้เครื่องปั่นนี้ยากมากนะครับ เราควรจะ ซื้อพลาสติกพวกขวดพลาสติกพลาสติกกรอบ PP ใส PP ใสขุ่นโคโลลิสอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับสีน้ำตาลที่ เตรียมปั่นนะครับ นี่ครับพลาสติกนี้จะปั่นง่ายมากครับ ประมาณ 2 นาทีก็ปั่นได้กระสอบ คือ 5 นาทีเนี่ยก็หมด big bag อันนี้แล้วครับ เนี่ย 5 นาทีหมดเลยครับ เราซื้อกระสอบ big bag มานะครับ แต่อันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งกว่าจะปั่นหมดนะครับ นะครับ ช่างนะครับ มาได้นะครับที่ ถามคนในซอยก็ได้ครับ บอกว่า อยากมาร้านพลาสติกนะครับ รับซื้อพลาสติก ร้านปั่นพลาสติกตรงแถบกองขยะนะครับ เรารับซื้อเราคุยกันราคากันได้นะครับ คุยราคากันได้มันมีพลาสติกหลายๆแบบ ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มมานะครับ เพิ่งจะสั่งของลงมา เพิ่งเปิดได้เดือนเดียวเองครับ ตอนนี้ของเคลียร์ของครับ ตอนนี้ต้องเคลียร์รีบปั่นพลาสติกนะครับ เพราะว่าปั่นยากจริง ครับ เราอยู่ที่บ้านคำบอนนะครับ บ้านคำบอนจังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นที่กองขยะเมืองขอนแก่นนะครับ บ้านคำบอน ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ ตรงเข้ามาเรื่อยๆจนสุดซอยครับ สุดกองนะครับ จะมีร้านรับซื้อพลาส